หลายๆคนกำลังสงสัยนะครับว่าในรถ Toyota Revo คันที่เป็นตัวอย่างคลิปเริ่มต้นเนี่ยใส่จออะไรที่มีขนาดถึงใหญ่ขนาดนี้ ดีไซน์สวยงามมากๆครับ นี่คือจอขนาด 9 นิ้วครับของ Alpine รุ่นใหม่ครับ X009 for Revo ครับที่ถูกดีไซน์มาพร้อมชุดคิดหน้ากากที่ผมจะพามาชมวันนี้ครับผม ด้วยคอนเซปต์ของ Alpine Style นะครับที่เป็นการออกแบบชุดเครื่องเสียงให้ลงตัวและสวยงามกับรถโดยเฉพาะครับ และคันนี้คือ X009 for Revo ครับ สังเกตด้านล่างครับผม นี่คือจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ใหญ่มากๆ เอาว่าเทียบกับมือผมแล้วกันครับ สังเกตดูนะครับไซส์จะเป็นจอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดสำหรับรถยนต์ในตอนนี้เลยนะครับผมการออกแบบนะครับมีพร้อมชุดคิดหน้ากากครับทางด้านนี้นะครับสังเกตครับด้วยดีไซน์นะครับจะมีความลงตัวกับรถมากๆครับวัสดุครับต่างๆที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับบอกให้เลยครับว่าเป็นเนื้อเดียวกับในรถเลย เมื่อติดตั้งลงไปนะครับจะมีทั้งความสวยงามและความเต็มตาให้กับรถของคุณนะครับในแง่ของการติดตั้งนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะครับเพราะว่าการออกแบบนั้นไม่ใช่ออกแบบให้ความสวยงาม แต่ออกแบบถึงขั้นตอนติดตั้งและอุปกรณ์ทางด้านนี้ครับผมเป็นเหล็กยึดนะครับผมที่ถูกออกแบบมาสำหรับตัวเครื่องเสียงและตัวรถโดยเฉพาะครับเรียกว่ามีการบอกครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมเมื่อประกบลงไปแล้วครับจุดยึดต่างๆเนี่ยจะเป็นจุดยึดที่มีความพอดีกับรถเป๊ะครับไม่ต้องมีการเจาะหรือตัดทั้งสิ้นนะครับติดตั้งลงไปแล้วแข็งแรงมั่นคงแน่นอนครับผมทางด้านนี้ครับชุดสายไฟครับอาจจะดูหลายชิ้นนะครับแต่ให้อันนี้ครับผม ทั้งหมดนะครับเป็นแบบ plug and play ครับก็คือเมื่อติดตั้งเครื่องเสียงนะครับอุปกรณ์ต่างๆในรถยนต์เนี่ยเป็นการเสียบเข้ากันแบบ ปักปักปักเข้าไปเลยครับไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อทั้งสิ้นนะครับเรียกว่าให้เรื่องความสวยงามความแข็งแรงและความปลอดภัยกับตัวรถนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างนะครับผม ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้วนะครับผมการรองรับสื่อมีเดียต่างๆเนี่ยสิ่งที่ได้เลยคือความเต็มตาความชัดเจนนะครับผมแล้วก็ปุ่มกดเนี่ยที่สามารถกดได้อย่างแม่นยำมากๆครับอันดับแรกเรื่องของการเล่นแผ่นกันเลยครับผมก็คือรองรับทั้งแผ่น CD นะครับและแผ่น DVD มั่นใจครับเมื่อใส่แผ่น DVD เข้าไปนะครับภาพออกมาเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับผมมีเรื่องของ FM AM นะครับมีพอร์ต USB ครับให้เราสามารถทำการเชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์ต่างๆได้เช่นแฟลชไดรฟ์นะครับในการเล่นเพลงหรือเล่นหนังนะครับหรือถ้าเกิดใครมี iPhone นะครับก็สามารถทำการเชื่อมต่อจาก iPhone ได้นะครับแล้วค้นหาเพลงครับจากตัวเครื่องได้เลยนะครับหรือเราจะค้นหาจากตัว iPhone ก็ได้รวมไปถึงนะครับผมถ้าเราต้องการฟังแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ใน iPhone เนี่ยเราก็สามารถรับฟังได้หมดเลยนะครับเมื่อเชื่อมต่อทาง USB เข้ามานะครับผม ตัวนี้นะครับมี HDMI in ด้วยนะครับ เราสามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆ อย่างสมาร์ทโฟนหรือ gadget ต่างๆเนี่ยส่งสัญญาณภาพและเสียงเนี่ยเข้ามาทาง HDMI ก็ได้นะครับผมทำให้เราได้ภาพที่มีขนาดใหญ่โตมากๆเขาเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับ แล้วเสียงออกมาเนี่ยเรียกบอกว่าเลยไพเราะมากๆครับผม เน้นด้านความปลอดภัยกันบ้างนะครับ ตัวนี้มีบลูทูธอยู่ภายในครับ ที่เราสามารถสนทนาผ่านระบบเสียงรถยนต์ได้เลยครับ ค้นหาเบอร์โทรต่างๆ จากหน้าจอได้รับสายวางสายได้เลยนะครับ รวมไปถึงการฟังเพลงแบบไร้สายนะครับ ทางบลูทูธเข้ามาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้เช่นกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมต่อกับ TV เพดานนะครับ หรือเป็นการเชื่อมต่อกับ TV ดิจิตอลก็ทำได้นะครับ ผมเรียกว่าให้ความคุ้มค่าทั้งตัวฟังก์ชันเขาเองนะครับ หรือการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมครับ และนี่คือรุ่นใหม่นะครับที่มีการตัดในส่วนของฟังก์ชัน Navigation ออกไปทำให้มีราคาที่เบาลงนะครับผมตรงนี้ทั้งเซ็ตเนี่ยตัวนี้อยู่แค่ 60,000 กว่าบาทเท่านั้นครับผม ถ้าใครต้องการจอภาพขนาดใหญ่สำหรับรถ Toyota Revo ที่ทั้งสวยงาม และคุณภาพเสียงดีของ Alpine ผมแนะนำครับ X009 for Revo ครับผม สัปดาห์นี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ และสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ